เต็มมาเลยพิกแมน เอาแล้วนะครับครู ซัดเต็มข้อ โถเอ้ย ช่วยไม่ได้ คนต่อไปมา อ่ะยิง ยาซัดเต็มข้อเลยนะครับครู มาเลยมาเลย นี่ โอ้โห สุดยอดดีดีทำได้ดีครับ ทำไมเต็มไม่ไป โอ้ไม่ได้เรื่องเลย หลับแป๊บ เอ้ย อ๋อตื่นมาแล้ว ยังตื่นไม่ได้เลยเหรอคนต่อไป โอ้ยกลับไปที่เดิมเลย นี่ เฮ้ยทำผิดวิธีนะ อย่ามาเลยแบบเนี้ยไปกลับไปที่เดิมเลยตอนนี้ ไป แม่ผมมันนะ เข้าละ นี่เดาะโชว์ด้วย ผมเก่งพอ ฝึกเดาะมาตั้งแต่เล็กๆโอ้ยยิงมาไม่ได้ฝึกเดาะครับครับครับขอโทษทีที่ให้เสียเวลาเอาแล้วนะครับครู โอ้ใช้ได้ดีดี เย้ โกงดีกว่า <laughs> โดนกาวไปละ มา พร้อมแล้วครับ ไปละ โอ้ ฮ่าฮ่า อี โอ้ โอ้โหดากไป คนสุดท้าย โอ้โห โอ๊ยลืมตัว แม่เซ็งเลยเรา